วันนี้พามาชม Zontes นะครับ R310 แม่เจ้า ดูดีไซน์ดูของที่ให้รถนะครับ ผมว่าเป็นรถอีกหนึ่งรุ่นที่ใช้คำว่าอยู่ใน segment Entry ก็ว่าได้นะครับเพราะด้วยความที่ 311 cc 34 แรงม้ากับ 30 torque นะครับ หรือ 30 นิวตันเมตร torque นะครับ มาสตาร์ทเลยดีกว่า ความเฟี้ยวนะครับ มาดูที่นี่ เอ้า ไม่มีกุญแจให้ขันถามว่าเพราะอะไร เป็น smart key นะครับ กุญแจโคตรเฟี้ยวเลย พวงกุญแจเดี๋ยววางไว้ก่อนแล้วกัน นี่ พวงกุญแจ 30 แรงแมว ยังแอบใหญ่กว่าเลย นี่คือกุญแจของตัวรถนะครับ ส่วนนี้พวงกุญแจ มาถึงกดสตาร์ทนะครับ กดที่ปุ่มนี้กรึบ จะได้ยินเสียงปลดล็อกคอนะครับ แม่เจ้า จอ TFT นะครับ สีด้วย มาเดี๋ยวต้องสตาร์ทเดี๋ยวผมขออนุญาตวางกล้องสักนิดนะครับ เพราะว่ามันต้องกำคลัตช์สตาร์ทด้วยนะครับเป็นไง โอ้โห เอาจริงผมว่า นี่ไม่รู้จะใส่สุดไปไหนนะครับ ถ้าดูจากของพื้นฐานนี่ใช้คำว่าทางค่าย Zontes นี่ใส่มาจัดเต็มจริงๆ คันนี้อยากบอกว่าหลายคนบอก เฮ้ย เป็นรถมือสองหรือเปล่า อันนี้บอกตามตรงนี่คือรถใหม่ป้ายแดงนะครับ พอดีทาง Zontes ให้ผมหยิบยืมมารีวิว คือคนถามถึงมาก Zontes พี่ช่วยทำ Zontes ให้ชมหน่อย ผมเลยขอทางแบรนด์มาหยิบมาให้ดูเลยนะครับ แล้วไหนๆเขาบอกว่าเอารถป้ายแดงไปรีวิวเลยแล้วกันแต่ขี่ไม่ได้นะ เพราะด้วยความที่รถมันยัง0 โลอยู่เลยเนี่ยจับทิปมันขึ้นแค่ 0.9 นะครับ แต่ไอตัวเลขไมล์ทั้งหมดยัง0 โลอยู่ ก็เลยขี่มาคือมันคือรถป้ายแดงแหละ ที่เขาขายอยู่นะครับ แต่เอามาให้ผมพรีวิวทำให้ชม แล้วก็บอกว่าทาง Zontes บอกว่าถ้าขายได้ก็ขายไปเลย เพราะว่านี่เอามาฝาก2สีนะครับ มีสีนี้คันหนึ่งแล้วก็มีสีนี้อีกคันหนึ่งนะครับ ก็เหมือนอารมณ์แบบ ให้มารีวิวแล้วก็มาฝากขายแล้วกันอ่ะแต่เรามาดูรถก่อนดีกว่า จุดประสงค์ที่อยากจะพามาชมเลยนะครับ ผมว่าเป็นอีกหนึ่งค่ายที่ใส่ของมาสุดมาก สุดมากนะครับ ไฟหน้า LED นะครับ และที่บอกว่าเมื่อกี้ก็ smart key เป็นกุญแจ keyless ไม่ต้องบิดนะครับ จอสี อีกจุดหนึ่งที่ผม เฮ้ยแบบ เฮ้ย แม่งเจ๋งว่ะ Pro Arm นะครับ หรือ Single Arm แม่เจ้า คลาส300 cc Single Arm นึกไม่ออกว่ามีค่ายไหนบ้างนะครับ แต่ก็เนี่ย Zontes มีมาให้ด้วย ท่อก็เป็นออกด้านข้างอย่างนี้นะครับ ก็แอบเฟี้ยวๆหน่อย ในส่วนของท้ายนะครับ ดีไซน์โคตรโฉบเลย ท้ายนี่เจ็บมาก ไฟท้ายก็ LED นะครับ LED หน้าหลังเลย แล้วมาดูในส่วนของ ล้อหน้านะครับ ไอโช้คหน้านะครับ upside down upside down เหลืออย่างเดียวที่รู้สึกว่าถ้าเกิดคนไทยจะชอบใจมากคือ Radial Mount นะครับ แต่สำหรับผมว่า Accel ตัวนี้ คือ Accel มันมีผลเรื่องการอนาคตใส่ปั๊มใหญ่นะครับกับตำแหน่งยึดโบลต์องศายึดโบลต์เบรกอยู่เหมือนกันแหละ แต่โอเค ถ้าพูดถึงอนาคตจะแต่งถ้าเป็น Radial มันอาจจะได้เปรียบกว่าแต่ถามว่าเป็น Accel ก็ไม่น่าเกลียดแต่ของที่ใส่ให้มานี่แบบ แม่เจ้าทำเป็นเล่นไหม มาดูที่เครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์ระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำจะเห็นหม้อน้ำ เด่นเลยอยู่ตรงตำแหน่งนี้นะครับ เป็นหม้อน้ำเฮ้ยโหหม้อน้ำใหญ่ อีกฝั่งหนึ่งนี่ oil เหรอโอ้ มีทั้งหม้อน้ำมีทั้ง oil เลยนะเดี๋ยวผมขอดูอีกทีหนึ่ง บอกตามตรงผมก็เพิ่งเคยเห็นรถคันนี้แบบจริงๆจังๆก็วันนี้นะครับ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่หม้อน้ำคู่นะครับ ผมดูผิดหม้อน้ำคู่ เฮ้ยแต่ถือว่าเป็นหม้อน้ำที่ใหญ่ ใหญ่เลยนะครับ ซ้ายขวามีหม้อน้ำอยู่2อันนะครับ เครื่องยนต์ 34 ซีซี ไม่ใช่34 แรงม้า 311 ซีซีนะครับ เป็น1สูบลูกโต ก็จริงๆนี่ความจุเขาเขียนดูในสเปคเขาเขียน3 311นะ แต่ที่เสื้อเขียน312อ่ะประมาณนี้นะ300 ซีซีนะตามรหัสเลยก็คือ R31 R310 นะครับ นี่ มาดูที่เรือนไมล์อีกทีหนึ่ง ประกับเนี่ย มีสีด้วยนะครับ <laughs> มีความเป็นสี สังเกตว่าอันนี้เนื่องจากสว่างอยู่อาจจะมองไม่ค่อยเห็นมองไม่ค่อยชัดนะครับ แต่ถ้าเกิดมืดตึ๊บเนี่ยเอาว่าตรงนี้เราจะเห็นเป็นสีเลย ตามสวิตช์ต่างๆนะครับ ก็ถือว่าเห็นเด่นชัดนะครับ แล้วก็ ดูที่หน้าจอเรือนไมล์อีกทีหนึ่งเดี๋ยวมันมีกดอะไรบ้าง อันนี้ไฟฉุกเฉิน อันนี้ไฟสูงต่ำนะครับ ไฟพาส อุ้ยแต่ <laughs> แล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับ ไฟเลี้ยวจะอยู่ซ้ายขวาอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ แล้วก็ตัวนี้เอ้ยเปิดปิดไฟคืออะไร อ๋อ นี่เปิดไฟนะครับ ปิดไฟนี่สังเกตว่าพอปิดไฟปุ๊บไฟที่ประกับจะดับนะครับ แล้วก็ไฟหน้าจะเหลือแต่ daylight อย่างเดียว แต่ถ้าเกิดเมื่อกี้เดี๋ยวกลับไปเปิดไฟใหม่นะ ไอ้สวิตช์อยู่ไหนวะกรึบ โอ้โห หน้านี่เหมือนพวกอะไรนะอัปติมัสพายเลยนะครับ <laughs> แม่ มากับไฟฝั่งนี้แล้วก็สวิตช์เปิดปิดจะเป็นตำแหน่งนี้นะครับล็อกคอไฟฟ้าเลยเวลาล็อกคอเนี่ยก็ พอเราดับเครื่องล็อกเนี่ยมันก็จะล็อกคอไปทันทีเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นสวิตช์ off run นะครับมีโหมด eco ด้วย เฮ้ยทำเป็นเล่นไป มี ABS ด้วยนะครับเดี๋ยวดูที่เซ็นเซอร์ล้อหน่อย ทำไมเมื่อกี้ผมไม่สังเกตมีไว้ไม่สังเกตเห็น แม่เจ้า ABS นะครับ หน้าหลังหน้าหลังหน้าหลังนะครับ แต่ท่อเดิมผมว่าเงียบไปหน่อยนะ แต่ก็ step ประมาณรถหนึ่งสูบนะครับ feeling เบิร์นี่ผมมีความรู้สึกว่าคล้ายกับอะไรนะมะตระกูล BMW ตระกูล G310 เลย <laughs> อารมณ์ความเขาเรียกว่าความจุกระบอกสูบนี่เท่ากันเลยดีกว่า เฮ้ยโอ้โห ใช่ เมื่อกี้ด้วยความที่มันเป็นกุญแจไฟฟ้านะครับ พอเรากดปุ่มนี้ น่าจะพอสตาร์ทรถอยู่เดี๋ยว เอาใหม่ เดี๋ยวกดปุ่มนะครับ เอ้าไม่ใช่ละ กดผิดปุ่มปะวะ แล้วคอมันล็อกละ เมื่อกี้ผมกดผิดปุ่ม ดันไปกดปุ่มสวิตช์ นี่เดี๋ยวผมจะกดปุ่มซีดนะครับ เฮ้ย แม่เจ้าเบาะไฟฟ้านะครับ โอ้ใต้เบาะโอ้แบตเตอรี่นี่ ใหญ่กว่าพวก 1000 ซีซีเนี่ยนะใหญ่จริงๆ โอ้แล้วเพิ่งเห็นนะเนี่ย พอร์ต OBD เหมือนรถยนต์เลยปกติผมจะเจอพวกพอร์ต diagnostic ของมอเตอร์ไซค์มันก็จะเป็นของมอเตอร์ไซค์นะครับ แต่นี่มีพอร์ตผมว่าถ้าหน้าตาอย่างนี้น่าลองเอา OBD รถยนต์อันนี้ไม่แน่ใจว่าจับได้ด้วยนะแต่คิดว่าดูจากพอร์ตน่าจะทำไหนๆจะทำ universal ขนาดนี้แล้วก็เอาพอร์ตของรถยนต์น่าจะจับได้เลย แล้วก็ fuel นะครับ โอ้โหเดี๋ยวเปิดให้ดูอีกทีหนึ่ง ครั้งเมื่อกี้ผมกดปุ่มผิดดันไปกดปุ่มดับเครื่องนะครับแต่อันนี้กดถูกละ ทำเป็นเล่นไป ไฟฟ้าหมดไฟฟ้าหมดแต่คำถามคือแล้วถ้าแบตหมดจะทำยังไง แต่ผมว่าน่าจะไม่ต้องมีตัวดึงตัวอะไรพวกนี้แหละคิดว่านะ อ๋อเขามีตัวฝาท้ายเปิดอะไรได้อยู่กรณีสมมติถ้าเกิดจอดจนแบตหมดแล้วงงว่าถ้าน้ำมันหมดจะทำไงก็เปิดเฮ้ยมีการขโมยด้วย <laughs> ไม่ใช่การขโมยมันเหมือนน่าจะเจ็บปิดเบาะไม่แน่นนะเมื่อกี้แต่ผมว่าหน้าจอตอนเปิดปิดมันเฟี้ยวดีนะ นี่จอสีเดี๋ยวผมปิดให้ดูอีกทีนึงนะ ต้องกดค้างนะครับกรึ๊บนี่ จะได้ยินเสียงเหมือนตัวล็อกคอทำงานนะครับแล้วพอหักหอยแฮนด์มาซ้ายสุด นี่คือล็อกคอทันทีเลยนะอัตโนมืออัตโนมัติทุกครั้งนะครับไม่ได้อัตโนมือแม่ ทำเป็นเล่นไป ดูดีไซน์ฝั่งนี้หน่อย รถเหมือนยานอวกาศเลยบอกตามตรงไม่ค่อยเห็นดีไซน์อารมณ์นี้ในมอเตอร์ไซค์ปกตินะแต่ผมนี่ชอบใจคำว่า single arm จริงๆมาดูเรื่องราคาหน่อยดีกว่าตัวนี้นะครับอย่างที่ผมบอกว่า ยืม Zontes มาเขาก็เลยไหนๆก็ถ้าขายได้ขายเลย พามาชมราคาหน่อย นี่ ราคานะครับนี่มิติใหม่แห่งการขายรถนะครับ ป้ายราคาแบบโลกคู่ขนานนะครับ upside down มาเลย ราคาอยู่ที่ 149,500 บาท ตอนนี้มี gift voucher ให้10,000นะครับ แล้วก็มีประกันรถ ตัวรถเนี่ยให้ 3 ปี แล้วก็มีช่วยเหลือนะครับ Assistance อีก 1 ปี แม่เจ้า การเข้าบริการก็เข้าที่ศูนย์ได้เลย วันนี้ก็พามาชมโดยประมาณแล้วกันอันนี้ ถือว่าเป็นคลิปพรีวิวนะครับ เดี๋ยวลองขี่เดี๋ยวดูไม่แน่ถ้าเกิด ถ้ามีตัวที่เป็น demo สามารถวิ่งได้ เดี๋ยวผมอาจจะทำคลิปให้ชมอีกทีนึงแต่ อย่างที่บอกนี่ด้วยความที่มันเป็นรถใหม่ป้ายแดงนะครับ เอาไปลองขี่ feel เป็นยังไง ยังไปลองไม่ได้ด้วยความมันเป็นรถใหม่นะครับ ก็หาอยู่ลองมาดูได้กับ zontes R310 นะครับ ดีไซน์นี่เจ็บ ตอนแรกผมสงสัยนะ เห็นในรูปตั้งแต่เขาโปรโมทแล้วเราเฮ้ยบอกดีไซน์มันมาอย่างนี้ มันจะเป็นอย่างนี้จริงๆหรือเปล่ามาของจริงแม่เจ้าดีไซน์เป็นอย่างนี้จริง ๆ ก็ถือว่าดูแบบล้ำไปเลยนะครับ <laughs> ดูล้ำไปเลยแล้วของแบบใส่แบบสุดสุดจริง ๆ สุดจริง ๆ ดูเครื่องยนต์อีกนิดนึงแล้วกัน ผมขอเนี่ยดู layout เครื่องยนต์หน่อยแล้วกัน เอาแบบไหนๆจะพรีวิวก็พรีวิวแล้วนะครับ อันนี้น่าจะเป็นฝั่งนี้ก็เป็นชามคลัตช์สายนะครับ คลัตช์เป็นสาย อันนี้ปั๊มน้ำ อันนี้กรองน้ำมันเครื่อง โอ้โห เพิ่งเห็นว่า เครื่องยนต์เป็น double overhead camshaft นะครับ แคมคู่ ตัวดันโซ่อยู่ตำแหน่งนี้ แล้วก็ไดสตาร์ทฝั่งสไตล์เครื่องยนต์ก็เรียบๆง่ายๆนะครับ ไดสตาร์ทอยู่ฝั่งนี้ที่เมื่อกี้ชี้มา ไดสตาร์ทมัดจานไฟนะครับ สเตอร์หน้า แล้วก็หัวเทียนโอ้เห็นชัดเจนคอท่ออยู่ออกซิเจนเซนเซอร์ก็ layout สไตล์เครื่องยนต์มอเตอร์ไซค์ทั่วไป เอ้ยเดี๋ยวดูโช้คหลังหน่อยโอ้โห โช้คหลังมีความวางเฉียงๆนะครับ ถ้าวางตรงแบบทิ้งดิ่งมันก็จะนุ่ม แต่โอเค ถ้าพอความเฉียงมันจะได้เรื่อง feel ของความสปอร์ตขึ้นมาหน่อย แต่วางโช้คคือวางตรงกลาง มีความเป็นมีกันดีดอยู่ตำแหน่งนี้ด้วย แต่ผมว่า step นี้นะ ถ้าท้ายอย่างนี้นะ ถ้าลงสนามนี่เอาท้ายออกนี่โชว์ล้อได้เลยนะ แต่ล้อยางดูเบอร์ยางอีกนิดนึง ดูเบอร์ยางนิดนึง ยางหลัง 160/60 นะครับ หลัง 160 ซีรีส์ 60 ส่วนหน้า 110/70 นะครับ ก็ถือว่าเป็นยางไซส์มาตรฐาน เอ้ยยางใหญ่ แต่ยางหลังผมว่า แอบให้ใหญ่อยู่นะ ปกติเจอคลาส300 ผมจะเจอยาง 130 140 โดยประมาณนะครับ อันนี้ให้เบอร์ 160 มาเลย ก็ว่าผมก็ดูอยู่ทำไมดูซีรีส์มันดูยางมันใหญ่ๆนะครับ ก็ถือว่าให้ใหญ่ผิดกว่าคำว่า300 cc ปกติทั่วไปหน่อย โอเค วันนี้ไปจริงๆแล้วละกัน วันนี้เรื่องราวโดยประมาณนะครับ กับเจ้า Zontes อยากมาดูคันจริงตอนนี้มีสองสีให้ชมนะครับ และเดี๋ยวยังไง เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ